สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อคูอ่างสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อคูอ่างเกือบตลอดนะครับ เป็นนกต่อดีๆอีกหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ นกตัวนี้จะมีตำหนิที่หัวเขานิดนึงนะครับเขาโดนเหยี่ยวมานะครับ ตบมาได้ประมาณ1 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้แผลแห้งแล้วนะครับ แผลกำลังหายนะครับ เป็นนกต่อเก่งๆหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับว่า เขาจะอ่างประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย